สวัสดีค่ะ พบกับครูเกมอีกแล้วนะคะ ที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูเกมจะพาเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะก็คือ การระเหิดและการระเหิดกลับค่ะ ข้อสังเกตของเรานะคะ วันนี้ก็คือลูกเหม็นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแนปทาลีนนะคะ แล้วก็พิมเสน จากสองภาพนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ลูกเหม็นจะเอาไปใช้ในการดับกลิ่นห้องน้ำแล้วก็พิมเสนก็จะไปใช้ในการทำเป็นยาดมใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วสองภาพนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับหัวข้อการเรียนรู้ของเรานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนลองตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะว่า ถ้าเราทิ้งลูกเหม็นไว้ในอุณหภูมิห้อง เมื่อเวลาผ่านไป ลูกเหม็นจะเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ลูกเหม็นจะมีขนาดเล็กลงแล้วก็หายไปนั่นเอง เอ๊ะ เพราะเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ เราไปดูกันเลยค่ะ การที่ลูกเหม็นหายไปนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการระเหิดนะคะ ซึ่งการระเหิดคืออะไรเราไปดูกันเลยค่ะ การระเหิดก็คือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นสถานะแก๊ส โดยการเพิ่มอุณหภูมิให้แก่สสาร ซึ่งการระเหิดนะคะ จะไม่เปลี่ยนสถานะไปเป็นของเหลวนั่นเอง แต่จะเปลี่ยนไปเป็นสถานะแก๊สเลยค่ะ อีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่ตรงข้ามกับการระเหิดก็คือ การระเหิดกลับนะคะ การระเหิดกลับนะคะ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากสถานะแก๊สไปเป็นสถานะของแข็ง เมื่อเราลดอุณหภูมิลง ซึ่งก็จะไม่เปลี่ยนเป็นสถานะของเหลว จากแผนภาพนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า การระเหิดและการระเหิดกลับ เป็นการเปลี่ยนสถานะของสสารที่สามารถผันกลับได้โดยการเพิ่มอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมินะคะ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์กันดีกว่าว่า การเปลี่ยนสถานะของสสารเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสสาร การหลอมเหลว การระเหิด และการกลายเป็นไอ เราจะเห็นได้ว่าสสารจะสามารถเปลี่ยนสถานะได้ก็ต่อเมื่อเพิ่มอุณหภูมิหรือให้พลังงานความร้อนใช่ไหมคะ ส่วนการควบแน่น การแข็งตัว และการระเหิดกลับนะคะ สสารจะเปลี่ยนสถานะได้ก็ต่อเมื่อเราลดอุณหภูมิลงหรือลดความร้อนลงนั่นเองค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารในรูปแบบต่างๆ มาแล้ว นักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะคะ โดยวิเคราะห์แผนภาพการเปลี่ยนสถานะของสสารแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ข้อ 1 การเปลี่ยนสถานะ A เรียกว่าอะไร อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลง การเปลี่ยนสถานะ A เรียกว่าการหลอมเหลว อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ การเปลี่ยนสถานะ B เรียกว่าอะไร อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ การเปลี่ยนสถานะ B นะคะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอ ซึ่งอุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ การเปลี่ยนสถานะ C เรียกว่าอะไร อุณหภูมิของน้ำลดลงหรือเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนสถานะของ C ก็คือ การแข็งตัวนะคะ อุณหภูมิของน้ำจะลดลงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ การเปลี่ยนสถานะของ D เรียกว่าอะไร อุณหภูมิของน้ำลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ การเปลี่ยนสถานะของ D เรียกว่าการควบแน่นนะคะ อุณหภูมิของน้ำก็จะลดลงค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สเราเรียกว่าอะไร คำตอบก็คือ การกลายเป็นไอนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร การเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งเราเรียกว่าการแข็งตัว ข้อ 7 นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าอะไร การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวเราเรียกว่าการหลอมเหลว ข้อที่ 8 นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สเรียกว่าอะไร และข้อที่ 9 นะคะ การเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สเรียกว่าการระเหิด ส่วนการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของแข็งเราเรียกว่าการระเหิดกลับค่ะ จากที่ได้เรียนรู้และทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนหัวข้อการเรียนรู้ได้ดังนี้ค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสสารมีความสัมพันธ์กัน โดยการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจะมีผลต่อการเปลี่ยนสถานะของสสาร และการเปลี่ยนสถานะของสสารก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ บทเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ